ดร.ไพจิตรสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณวารินทร์และแฟนๆรายการทุกท่านครับ
สวัสดีครับ motivation ของจีนในการออกเรื่องนี้เป็นกฎหมายขึ้นมาเนี่ยมันคืออะไรครับ
ผมคิดว่าจีนอาจจะ มีความรู้สึกถึงแรงกดดัน นะจากภายนอกโดยเฉพาะยิ่งจากสหรัฐและชาติตะวันตกที่เพิ่มมากขึ้น นะเราเห็นความพยายามที่จริงๆแล้วจีนเนี่ยพยายามจะเปิด นะฝ่าวงล้อมนะความพยายามที่ชาติตะวันตกจะมาที่เราเรียกว่า containment มาปิดล้อมจีนเนี่ย นะในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะเราก็เห็นการทูตในเชิงรุกนะโดยเฉพาะยิ่งท่านสมัยท่านรัฐมนตรี ต่างประเทศหวังอี้ นะครับที่ผมสำหรับผมเนี่ยผมถือว่าถ้ามีใครไปนั่งนับจำนวนระยะทางที่ท่านเดินทางทั่วโลกนะ เพื่อเชื่อมจีนกับโลกใบนี้เนี่ยผมคิดว่าท่านจะได้แชมป์ นะในช่วงที่ผ่านมาสมัยที่ท่านดำรงตำแหน่ง นะครับปรากฏว่าจีนก็พยายามไป สร้างเพื่อนสร้างฝูงในเวทีโลกอย่างหลากหลาย แต่อย่างไรก็ดีเนี่ย จีนก็ ยังต้องเผชิญกับความท้าทายนะและแรงกดดันจากภายนอกที่ดูเหมือนจะเพิ่มมากขึ้น คือในด้านหนึ่งจีนก็ฝ่าวงล้อมไปแต่ในอีกด้านหนึ่งเนี่ย จะเรียกว่าสหรัฐและชาติตะวันตกก็ไม่ได้ลดละความพยายามที่จะปิดล้อมจีน
อืม
ในช่วงหลายปีหลัง นะครับเราเห็นหลายๆกฎหมายของจีนที่ออกมาในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผมคิดว่าคือจีนก็มีกฎหมายตั้งแต่เขาเปิดประเทศเนี่ยนะกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการต่างประเทศเนี่ย ที่เกี่ยวข้องโดยตรงก็ประมาณสัก50ฉบับ นะที่เกี่ยวข้องนะ บางส่วน ในบางประเด็นก็อาจจะอีกสัก150ฉบับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย นะครับไม่มีกฎหมายไหน ที่ให้อำนาจสิทธิ์ขาดให้พลัง นะ ในการตัดสินใจของ จะเรียกว่าคณะกรรมการพรรคคอมมิวนิสต์ก็ดีรัฐบาลจีนก็ดี นะในการดำเนินการใดๆ นะครับที่ต่างชาติดำเนินการหรือกระทำแล้วจะมีผล นะข้างเคียงต่อ จีนหรือส่งผลกระทบที่เป็นอันตรายต่อจีน นะไม่มีเพราะจีนเนี่ยมุมมองด้านกฎหมายที่ผ่านมาเป็นมุมมองในด้านเรื่องการ จะเรียกว่าตั้งรับเชิงรับ
อืม
ผมว่ากฎหมายฉบับนี้เนี่ยที่จีนออกจริงๆแล้วออกเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานี่เอง
ครับ
นะครับแล้วก็ มีผลบังคับใช้เมื่อวันที่1นะกรกฎาคมที่ผ่านมานี่ก็ขอชื่นชม 96.5 นะเพราะว่าจริงๆแล้วไม่ค่อยมีใครพูดถึงกฎหมายตัวนี้ แต่สำหรับผมเนี่ยถือว่าเป็นกฎหมายที่ วางพื้นฐาน นะแล้วก็ ทรงพลังนะซ่อนไว้ด้วยความทรงพลัง ให้กับ ผู้นำนะอย่างยุคนี้ก็ต้องท่านสีจิ้นผิง นะค่อนข้างสูงเลย เพราะว่าในกฎหมายฉบับดังกล่าวเนี่ยบอกเลยบอกว่าถ้าสมมติว่าต่อไปเนี่ย ประเทศใดๆ ใครก็ตามหรือแม้กระทั่งองค์การระหว่างประเทศนะ กระทำการใดๆ ที่เป็นอันตรายนะต่ออธิปไตยต่อความมั่นคง หรือแม้กระทั่ง ต่อการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของจีน ในเชิงลบ จีนสามารถที่จะใช้กฎหมายฉบับนี้ตอบโต้ได้
อืม
นะเพราะฉะนั้นถ้าเราฟังอย่างนี้แสดงว่าโอ้โห จีนกำลังออกกฎหมายคล้ายๆกับที่สหรัฐมี
อืม
เพราะสหรัฐก็มีกฎหมายลักษณะแบบนี้ใครไปทำอะไรได้แล้วโทษนะทำให้สหรัฐเสียผลประโยชน์เนี่ย นะครับสหรัฐก็ไปดำเนินการจะไปบุกเขาจะไปทำอะไรเขาได้เต็มไปหมดเลย
อืม
นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับการตีความนะว่าต่อไปเนี่ยอะไรคืออันตรายที่จะมีผล
อืม อืม
และจะตอบโต้ในระดับไหนอย่างไรนะก็ขึ้นอยู่กับผู้นำของแต่ละยุคแต่ละสมัยที่จีนจะมีครับ
ครับ หมายถึงว่ากฎหมายนี้เนี่ยจะให้อำนาจของผู้นำจีนไปใช้ในประเทศอื่นที่จีนมีการลงทุนอยู่หรือว่าเฉพาะในประเทศจีนครับ
ผมคิดว่าจะครอบคลุมได้ในหลายส่วนเพราะว่าเขาใช้คำว่า ผลประโยชน์ นะอธิปไตย นะครับ เสถียรภาพหรือแม้กระทั่งการพัฒนาของจีน นะครับในแง่มุมทางด้านเศรษฐกิจและสังคม
อืม
ตรงนี้อาจจะหมายถึงว่าเอาละถ้าเรามองเรื่องของอธิปไตยนะครับผมว่าประเทศที่เกี่ยวข้องกับประเด็นปัญหากรณีพิพาทหมู่เกาะทะเลจีนใต้ยกตัวอย่าง
อืม
วันนี้ก็เฮ้ยจะเริ่มกังวลใจละว่ากฎหมายฉบับนี้ นะครับ จีนอาจจะตีความว่าการดำเนินการของประเทศเพื่อนบ้านเราในอาเซียนบางประเทศ นะครับมันส่งผลเสียต่อหรือส่งผลกระทบเชิงลบ
อืม
ต่อเสถียรภาพความมั่นคง
อืม
หรือเราเห็นความเคลื่อนไหวของต่างชาติที่มีในฮ่องกงซึ่งจริงๆแล้วตอนหลังก็น้อยลงเพราะว่า2 ปีที่แล้วจีนก็ออกกฎหมาย เรื่องความมั่นคงฮ่องกง
อืม
ใช่ไหมแต่ว่ามันมีประเด็นใหม่คือกรณีของไต้หวัน
อืม อืม
ใช่ไหมที่เราเห็นสหรัฐและชาติตะวันตกเนี่ยนะมา ยั่วยุอยู่ระยะเป็นระยะระยะ ลักษณะแบบนี้นะจีนก็ถือว่านี่เป็นเรื่องของประเด็นอธิปไตย
อืม
ของจีนเพราะ
อืม
ตามกฎบัตรขององค์การสหประชาชาติ นะครับไต้หวันเป็นส่วนหนึ่งของประเทศจีน
อืม
นะครับดังนั้นการที่ประเทศอื่นๆมาแทรกแซงแล้วทำให้เกิดผลเสียจีนอาจจะ activate กฎหมายดังกล่าว และตอบโต้ นะบนพื้นฐานดังกล่าว
อืม
แต่อันนี้ก็พูดในแง่ของว่าถ้าคนอื่นมาแต่นี่จริงๆแล้วกฎหมายฉบับนี้พอผมอ่านและตีความเนี่ยมันอาจจะมีแง่มุมหลายส่วนที่มันอาจจะเป็นประโยชน์ก็ได้นะเป็นประโยชน์กับต่างชาติด้วยก็ได้เช่น
อืม อืม
ใครมาทำอะไรประเทศจีน นะแล้วมันมากระทบกับกิจการของต่างชาติที่เข้ามาลงทุนที่ประเทศจีน
อืม
อย่างเงี้ยจีนก็มองว่าเฮ้ยอย่างนี้มันส่งผลกระทบต่อการพัฒนาของเศรษฐกิจ
อืม อืม
และความมั่นคงของเขา
อืม
นะครับเขาก็อาจจะ activate กฎหมายนี้แล้วก็ตอบโต้ได้เช่นกัน
ครับ ครับ
หรือแม้กระทั่งในต่างประเทศที่จีนออกไปลงทุน
อืม
จีนก็อาจจะตามไปคุ้มครอง
อืม
เพราะว่ากิจการต่างๆเหล่านั้นส่วนหนึ่งก็อาจจะแน่นอนเป็นรัฐวิสาหกิจ
อืม
บางส่วนก็เป็นกิจการเอกชน
อืม
หรืออาจจะเป็นกิจการของชาติอื่นๆที่เป็นพันธมิตรของจีน
อืม
นะอันนี้ถ้าเราตีความในวงกว้างเนี่ยผมคิดว่ามันจะมีแง่มุมหลากหลายมาก
ครับ
ที่กฎหมายฉบับนี้จะเอาไปใช้ได้ครับ
ครับก็คือประเทศคู่ค้าของจีนอย่างไทยก็เป็นคู่ค้าของจีนเนี่ยก็ต้องทำความเข้าใจกฎหมายนี้ด้วยถูกไหมครับเพราะว่าสมมติว่าถ้าเกิดมีกรณีอะไรเกิดขึ้นในประเทศไทยกฎหมายนี้ก็ต้องถูกใช้ในประเทศไทยด้วยแสดงว่าเราเองก็ต้องยอมรับกฎหมายมัน work ยังไงครับกฎหมายนี้มันเป็นกฎหมายของจีนนี่ครับถูกไหมฮะมันจะมาใช้ในประเทศไทยได้ไหมครับ
ใช่ครับผมถึงเรียนว่าอันนี้มันเหมือนกับกฎหมายของสหรัฐ
อืม
นะที่ออกแล้วดูจากผลประโยชน์ของประเทศสหรัฐ
อืม
นะจีนก็จริงๆแล้วอาจจะเรียนรู้นะจากสหรัฐอเมริกาว่าเฮ้ยนะบางทีในตะวันออกกลางในแอฟริกาในต่างๆเอ๊ะทำไมอยู่ดีๆสหรัฐไปผลักดันนะให้นาโต้ให้ UN นะไปดำเนินการมาตรการอะไรบางอย่าง นะครับเพื่อที่จะ ลดผลกระทบ นะที่จะเกิดขึ้นกับผลประโยชน์ของธุรกิจหรือกิจการต่างๆที่เกี่ยวข้องของสหรัฐในประเทศต่างๆเหล่านั้น
อืม อืม
กรณีอย่างนี้ถ้าเราใช้กฎหมายฉบับนี้
อืม
นะ ผมว่า จีนก็สามารถที่จะ ดำเนินการในลักษณะคล้ายคลึงกันได้เช่นเดียวกัน
ครับ ครับ แต่มันจะได้ผลมากน้อยแค่ไหนครับเพราะว่าอย่างถ้าเกิดอาจารย์หรือ
ครับ
ยกตัวอย่างของสหรัฐเนี่ยเขามีหน่วยงานต่างๆที่เป็นเครือข่ายทั่วโลกไงครับใช่ไหมครับมี WTO มีสหประชาชาติมี IMF มีหลายๆอย่างที่ทำงานซิงก์กันกับกฎหมายฉบับนี้ของสหรัฐด้วยเนี่ยแต่ของจีนเองเรามีองค์กรอะไรที่จะมาเสริมให้กฎหมายเหล่านี้เนี่ยมัน effective ไหมครับ
ครับ กฎหมายฉบับนี้เนี่ยก็ยังจะเชื่อมต่อไปถึงเรื่องการยกระดับนะเรื่องสถาบันองค์กรต่างๆของจีน
อืม
นะครับที่จะว่าง่ายเหมือนมีอำนาจเพิ่มมากขึ้น นะครับไปเชื่อมต่อในเรื่องของ จะเรียกว่าการหยิบยกเอาประเด็นเรื่องกฎหมายระหว่างประเทศและจรรยาบรรณพื้นฐาน นะของความเป็นมนุษย์หรือความเป็นชาติก็ดี นะครับว่าง่ายก็ไปยึดโยงคือไม่ใช่จีนหยิบยกเรื่องพวกนี้แล้วก็อยู่บนฐานลอยๆนะเขาก็ไปยึดโยงกับกฎหมายระหว่างประเทศเขายังให้ความเคารพในเรื่องขององค์การระหว่างประเทศอยู่ นะครับแต่ตราบใดที่ องค์กรที่เกี่ยวข้องบุคคลที่เกี่ยวข้องดำเนินการแล้วมันมากระทบ นะต่อ กฎหมายระหว่างประเทศต่อจรรยาบรรณอันดี นะครับเขาก็อาจจะสามารถ activate กฎหมายลักษณะแบบนี้ถ้าเขาตีความว่า มันทำให้เกิดความเดือดร้อนหรือสร้างความเสียหายให้กับประเทศของเขานะ
ครับ ต้องเป็นประเทศใหญ่ๆอย่างสหรัฐกับจีนเท่านั้นใช่ไหมครับที่จะมีกฎหมายแบบนี้ได้หรือว่าประเทศเศรษฐกิจขนาดกลางถึงเล็กอย่างเราก็สามารถมีกฎหมายอะไรแบบนี้มาคุ้มครอง business หรือธุรกิจ interest ของเราได้ครับ
ผมคิดว่าประเทศ ต่างๆที่มีลักษณะของธุรกิจที่เป็น ระหว่างประเทศมีระดับของการพึ่งพาระหว่างประเทศสูงๆนะ ไทยเราก็เองมีก็มีได้นะเพียงแต่ว่าถ้าเรา activate กฎหมายลักษณะแบบนี้ไปเนี่ยจริงๆแล้วเราก็อาจจะไม่มีกำลังไม่มีพลังในการไปดำเนินการนะสิ่งต่างๆเหล่านี้ให้มันเกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรม นะ มากเท่าสหรัฐหรือว่าประเทศในยุโรปแล้วก็จีนในกรณีนี้ครับคือบางทีมันต้องอาศัยพันธมิตรความร่วมมืออยู่ค่อนข้างมาก ดังนั้นเนี่ยผมยังคิดว่า จริงๆแล้วพอผมมองเห็นคุณวารินผมก็ยังนึกถึงกรณีเมื่อเร็วๆนี้เนี่ย มันอาจจะมาเชื่อมโยงกับกฎหมายฉบับนี้ ถ้าเราติดตามข่าวเนี่ยเราจะทราบว่า รัฐบาลจีนเนี่ยเพิ่งออก จะเรียกว่าบทลงโทษมาออกคำสั่งดีกว่าออกคำสั่งห้ามกิจการของจีนนะไปซื้อสินค้าของ Micron Technology นะเพราะ Micron Technology เนี่ย ไปลงทุนในรัฐคุชราตของอินเดีย นะครับแล้วก็อาจจะส่งผลเสียอะไรบางอย่างอันนี้ผมพูดอย่างนี้ไม่ได้ว่ามันเกี่ยวข้องโดยตรงนะแต่เราเห็นได้ว่าเห็นไหมโทนมันจะไปแบบนั้นเลย นะว่าเขาสามารถ กำหนดสิ่งต่างๆเหล่านี้กับกิจการภายในประเทศของเขาได้ นะครับถ้าอะไรก็ตามนะมันอาจจะทำให้สมมติว่าความเป็นโรงงานของโลกของจีน มันได้รับผลกระทบเพราะถ้าอินเดียเกิดขึ้นมาอาจจะส่งผลกระทบทางอ้อมนะกับจีนแล้วความพยายามของสหรัฐในการที่จะสร้างโทษนะอินเดียขึ้นมาเป็นโรงงานของโลกแห่งใหม่นะอาจจะทำให้เศรษฐกิจความมั่นคงของจีนนะครับลดน้อยถอยลงเนี่ยเขาก็อาจจะใช้การตีความลักษณะแบบนี้มาดำเนินการครับ
คือผมว่าโดยหลักการแล้วประเทศทุกประเทศที่ทำการค้าระหว่างประเทศเนี่ยควรจะมีกฎหมายแบบนี้เพียงแต่ว่าของเราเองเนี่ยที่ผ่านมาเราเป็น OEM ซะส่วนใหญ่เราไม่ได้มีแบรนด์ระดับโลกเราไม่ได้มีอะไรที่มันจะเป็นแบบ ตลาดใหญ่พอที่จะไปแบบทั่วโลกได้อย่างสหรัฐ Apple เนี่ยอาจารย์ยกตัวอย่างมาชัดเจนหรือจีนหัวเว่ยอะไรเงี้ยนึกออกใช่ไหมครับมันก็จะมีความเป็นแบบว่า global brand ของเรายังไม่ค่อยมีอะไรที่เป็นแบบว่า global brand สักเท่าไหร่เราก็ต้องเป็นฝ่ายตั้งรับแล้วก็ศึกษากฎหมายเหล่านี้นะครับแต่ทีนี้อาจารย์ครับอย่างนี้มันก็ยิ่งเป็นการยืนยันเลยนะครับว่าจากนี้ไปเนี่ยการขับเคลื่อนเศรษฐกิจนโยบายเศรษฐกิจเนี่ยมันแยกไม่ออกกับเรื่องของการเมืองระหว่างประเทศหรือว่าเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์ครับ
ชัดเจนนะผมเห็นด้วยประเด็นนี้ แล้วก็มันเหมือนกับว่าณขณะนี้เนี่ยคือจริงแล้วในช่วงหลายปีหลังเนี่ยผมคิดว่าสัญญาณที่จีนส่งออกมาเนี่ยชัดเจน คือในขณะที่สหรัฐเนี่ยประกาศหลายเรื่องนะประกาศเรื่องของการแยกขั้วประกาศเรื่องของ friendshoring ประกาศอะไรก็ตามนะเพื่อนำไปสู่สิ่งต่างๆนี้หรือแม้กระทั่งที่เราพูดถึงสงครามการค้าสงครามเทคโนโลยี
อืม อืม
นะการ delist บริษัทนะทางด้านเทคโนโลยีการแบ็คลิสต์บริษัทด้านเทคโนโลยีของจีนในสหรัฐอเมริกา ปรากฏว่าจีนเนี่ย ถ้าโดยทั่วไปนะ สมัยก่อนอาจจะบอกว่าเฮ้ยอย่าแล้วอย่าทำอาจจะโทษนะแสดงความคิดเห็น ตรงข้ามนะพยายามชะลอเรื่องต่างๆเหล่านี้พยายามเจรจาต่อรอง แต่จะเห็นได้ว่าจีนในยุคนี้ไม่ใช่แบบนั้น
อืม
จีนมองว่าการกระทำสิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ยเฮ้ยไม่มีเหตุผล
อืม
แล้วเขาก็พร้อมที่จะลุกขึ้นสู้แล้วก็ต่อ ว่าง่ายออกกฎหมายตอบโต้ ดำเนินการหลายสิ่งตอบโต้
อืม
เขากลับเชียร์นะบอกว่าอยากให้ delist ใช่ไหมไม่เป็นไร
อืม อืม
delist จากฝั่งนั้นเลย
อืม
นะครับคุณไม่ต้องไป ขึ้นตลาดหลักทรัพย์ ในสหรัฐอเมริกาคุณมาอยู่ในตลาดหลักทรัพย์
อืม
นะที่ฮ่องกงที่เซี่ยงไฮ้
อืม
ใช่ไหม
อืม
บริษัทถูก บอยคอตจากรัฐบาลสหรัฐนักลงทุนสหรัฐก็ไม่สามารถเข้าไปถือหุ้นได้
อืม
บอกไม่เป็นไรหุ้นเหล่านั้นหายไปใช่ไหมคุณขาดเงินทุน รัฐบาลจีนก็บอกอ้าวงั้นตั้ง sovereignty fund เอาเงินอัดเข้านะเข้าระบบนะผ่านรัฐวิสาหกิจ แล้วก็รัฐวิสาหกิจเหล่านั้นนะครับเข้าไปร่วมทุน
อืม อืม
กับกิจการต่างๆเหล่านั้น
ครับ
พอทำ IPO โอ้โหเงินมหาศาล
อืมอืม
นะเกิดขึ้น นะครับกลับกลายเป็นนักลงทุนสหรัฐโทษนะกลับไปต่อว่ารัฐบาลสหรัฐว่าเฮ้ยโทษคุณโง่แล้วแบบพวกผมจะรวยกันอยู่แล้วนะคุณบีบให้ผมถอนตัวออกจากการ
อืม อืม
ร่วมทุนก่อนทำ IPO
อืม
เสียโอกาสในการทำธุรกิจจำนวนมากเห็นไหมคือมุมมองของจีนในเรื่องแบบนี้ผมคิดว่าวันนี้เขาค่อนข้างจะใช้คำว่าตาต่อตาฟันต่อฟัน
อืมอืม อืมครับ
นะอย่างชัดเจน
ครับ
ครับ
ซึ่งมันก็จะนำไปสู่ supply chain ต้องถูก interrupt แน่นอนนะครับ แล้วก็บางทีอาจจะไปถึงจุดที่ประเทศเล็กๆ กลางๆ อาจจะต้องเลือกข้างหรือต้องมีแบบคู่ขนานกันเลยว่าจะคบทางฝั่งสหรัฐก็ทำตลาดแบบหนึ่งคบฝั่งจีนก็ทำตลาดอีกแบบหนึ่งมันก็เป็นการ balance ขั้วอำนาจในทีเหมือนกันไหมครับ อินเดียจะเป็นรายต่อไปไหมครับในการออกกฎหมายแบบนี้
ผมว่าอินเดียแยบยลมากนะในการเดินเกมในระดับระหว่างประเทศ
อืม
นะ อินเดียวางจุดยืนชัดเจนว่าเขาไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใด
ครับ
แล้วก็เจรจาในหลายครั้งหลายเวทีเนี่ยผมคิดว่าอินเดียได้ผลประโยชน์มหาศาล นะรัสเซียยูเครนทะเลาะกันอินเดียบอกอยู่ตรงกลางไม่เข้าข้างใครนะแต่พร้อมจะซื้อน้ำมันจากรัสเซียมากลั่นแล้วกลับไปขายยุโรป ใช่ไหม
อืมอืม
สหรัฐมาจีบเข้าควอด
อืมอืม
นะ ซื้อหาสรรพกำลังต่างๆบอกยินดีที่จะร่วมมือ
อืม อืม อืม
นะครับแต่ขอส่วนนั้นขอส่วนนี้ นะเพื่อมาเอื้อประโยชน์ให้กับอินเดีย
อืม
ลักษณะแบบนี้ผมคิดว่าอินเดียเขา อาจจะเป็นเพราะว่าเขามีพลังที่ดีเขามีจุดยืนมีเทคนิคในการเจรจา
อืม
นะที่ค่อนข้างเก่งกาจ
อืม
นะครับในขณะที่จีนนี่ไม่ได้เหมือนกับอินเดียตรงที่ว่าจีนมีลักษณะของการเป็นเป้าหรือเป็นแพะค่อนข้างเยอะ
อื
นะครับ
มอืม
ที่ในมิติทางการเมืองภายในประเทศของสหรัฐเองนะเขาก็ต้องหาว่าง่าย คู่ศัตรูที่ทัดเทียมกันเพื่อจะเอาไปอ้างในเวทีการเมืองระหว่างประเทศ
อืม อืม
ว่าอ๋อเพราะอันนี้ล่ะเราถึงแย่เพราะอันเนี้ยเราถึงโทษนะไม่เติบโตไม่พัฒนาอย่างที่เคย
อืม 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 อืมอืมอืม
นะครับ ก็เลยทำให้จริงๆแล้วความร่วมมือหรือการพึ่งพาทางด้านเศรษฐกิจระหว่างกันในช่วงที่ผ่านมาแทนที่มันจะเติบโตมากขึ้นมันกลับชะลอตัวลง
อืม ครับ
เราเห็นผมคิดว่า ช่วง 2-3 ปีนี้เนี่ยมันอาจจะเรียกได้ว่าเป็นจุดต่ำสุดครั้งหนึ่งของความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับจีน นะครับแล้วก็เราเริ่มเห็นการแยกขั้วอย่างที่คุณวารินว่าเนี่ย
ครับ
ที่มันชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับตอนนี้ประเทศอย่างเราเนี่ยเราทำยังไงที่เราจะว่าง่ายวางจุดยืนนะที่ไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดเราเป็นเพื่อนกับเป็นมิตรกับทุกประเทศ
อืม ครับ อืม อืม อืม
แล้วเราสามารถที่จะเป็นคำตอบ ให้กับ ทั้งค่ายสหรัฐเองก็ดีทั้งจีนเองก็ดีนะในการที่จะสานความสัมพันธ์ทางด้านเศรษฐกิจระหว่างกันเราไม่ต้องไปพูดในมิติทางการเมืองการทหารเพราะส่วนนี้เรา
ครับ อืม
พลังเราน้อยแต่มิติทางด้านเศรษฐกิจตรงนี้เนี่ยผมคิดว่า เราจำเป็นต้องทำและวางจุดยืนเหล่านี้ให้ดีครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับผม
สวัสดีครับดร.ไพจิตร วิบูลย์ธนสารรองประธานและเลขาธิการหอการค้าไทยในจีนอดีตทูตฝ่ายพาณิชย์ณกรุงปักกิ่งนะครับ China Update วันนี้